เลยแบบ
นี่แดดอยู่ฝั่งนี้
เรื่องนี้
โอ้ย
อาจารย์บอกไม่ต้อง
ไม่ใช่
กลาง
กลางไปฝั่งนู้น
กลางแบบเอองั้นอะ
ตรงไหนมีน้ำตก ยังไม่ถึงน้ำตกเหรอ
น้ำตกมันต้องเลี้ยวไปแยกเมื่อกี้ครับ
หูน้ำใสแบบใสมากอะดูดิ
ไปน้ำตก
ต้องพาอาจารย์ไป
เหวสุวัต น้ำตกเหวสุวัต
วัด
แต่เดินเดินขึ้นลงอาจารย์
แล้วก็จะมี
โอ้ยไหว
ลานกลางเต็นท์ลำตะคอง
ไหวสบาย
ที่มันจะมีสะพานไม้อะ
ที่ตรงนั้นอ่ะตรงที่จุดชมวิวตรงที่มีภูเขาอย่างเงี้ยเลยอาจารย์สวยอันนั้นเดียวเลยนะ
ป้ายหิน
เออ
มรดกโลก
ใช่ใช่ใช่
อยู่ข้างหน้าครับ
ไม่ไกล อาจารย์หนูขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามไปฝั่งเนี่ยอาจารย์ข้ามเขาใหญ่ไปก็ถึงวัดหลวงพ่อกันหาเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่ติดตีนเขาใหญ่เลย แต่ตอนนั้นเราลอดสลับมา
วัดทางนะอาจารย์
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่อนข้างถึงวัดหลวงพ่อกันหาแล้วเนี่ย
เออ
ลงไปอีกหน่อยถึงวัดแล้ว
โอ้ตรงนี้สวย
ระวังเลื่อนนะ
แย่ลูกเดินขึ้น
ดูน้ำดิใส่เจล
อาจารย์ถ้าเป็นมาสัก3-4 โมง4-5 โมงอาจารย์จะแบบ
อาจารย์อยากจะไปนั่งเล่น
สวยอะ
อยู่ที่
น้ำตก
เดี๋ยว
พูดถึงถ้าเรามาทาง
อาจารย์ครับ
น้ำตก
สวยเลยครับขอภาพ
อาจารย์ต้องหันหน้ามา
จะไปนั่งแกว่ง
ใช่ค่ะจอดในอยู่กับอาจารย์
ที่ไหน
เหมือนลานกลางเต็นท์ลำตะคอง
โอ้โหแม่น้ำ
คุณเล็ก
อาจารย์ครับเดี๋ยวเพิ่มกล้อง
อ๋อแล้วมันต้องไปอีกฝั่ง
อาจารย์ครับ
อาจารย์โพสท่าสิ
โอ้แดด
เข้าฝั่งช่อง
เขาขับ
ต้องลงฝั่ง
แม่จิ๋มขับรถตาม
ไม่ไกล
หนึ่งสองสามครับ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว
คุณเล็กอยู่กับ
ถึงวัดอะนะ
ไม่เขาเข้าไปห้องน้ำเข้าไปห้องน้ำ
ถึงน้ำตกถึงกระทิงเงี้ยเหรอ กระทิงเหรอ
ก็จอดแล้วไง
แม่จิ๋มบอกว่าคุณเล็กไม่อยู่บอกคุณเล็กอยู่กับป้า
เวลานั้นอาจารย์ช้างออกมาเป็นโขงเลยมาตามทางอ่ะ
ตรงเนี้ยเหรอ
แถวมันแล้วแต่ว่าออกมาตรงไหนอ่ะ
ก็ไม่อยู่ด้วยค่ะ
มีปลาอะ เนี่ย
ชาติ
ไม่ไงปลา
ธรรมชาติ
ทำไมอ่ะ คุณมายุ่งอะไรกับฉันน่ะ ฉันอยากได้รูปนั้นน่ะ
เราสามารถลงไปได้ปะ
ได้ครับอาจารย์
ลงได้ด้วยเหรอ ไม่เห็นมีใครลงเลย
คุณหมีคุณจะมาบังฉันทำไม
ใจเย็นๆค่ะ
ไม่ใช่ ฉันบังตัวฉันเอง
โอ๊ยบังพี่อ่ะ
นิ้วอ่ะนิ้วนิ้ว
มุมนี้สวยมาก
แม่มีปลาด้วย แล้วทำไมคุณอ้นมาบังพี่
ขอโทษครับแก้ว
กล้องสีสวยค่ะ
ตอนนี้ถ่ายรูปเป็นละเปรี้ยว ตอนนี้ก็ถ่ายเป็นละ
นี่ปลาเนี่ย
มาครับอาจารย์
หูน้ำใสมาก ว่าตอนแรกของบ่อคุณเล็กใสแล้วนะ อันนี้คือแบบใสกว่านะ
อ่ะใครจะยืนถ่ายรูปตรงนี้มันสวย
ไม่จริงๆเรายืนถ่ายกันเนาะ
ใช่ นี่ไงจาน
หมีไม่ต้องเข้าเฟรมหรอก
เอาสิ เอาสิ
เอาสิเอ้ย
ตรงนี้สวยจริงๆเอาไปยืนเนี่ยที่ไปถ่ายที่ไปยืนเนี่ย
แน่นอนเราจะไม่ถ่าย
ยันไปไหนอะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวใส่เกงขายาว
เร็ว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 มาเร็วแซมมาปล่อยให้คุณมาสิไหม ใครถือร่มไม่ต้องมาคุณเล็กมา
ใครมี
ใครมีร่มไปขึ้นข้างนอก
เอาลงออกก่อน
หุบร่มก่อนหุบร่มก่อนหุบร่มก่อนเออ
หุบร่มก่อน
มาเข้ามา
พี่มนต์เอาร่มออกเลยมันไม่สวย
ไม่บังค่ะ
โอเค
เอาโดนอาจารย์ละ ขอโทษค่ะ
กล้องเปรี้ยวก่อนเอาร่มออกก่อน
อ่า
มองกล้องเอาไปพี่ไปหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
ใครอะใครมา
เราเว้ยเร็ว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 
ร้อนกิ้งลงมาเลย
มาเร็ว
เร็วเร็วพระอาทิตย์แยงตาอยู่
อาจารย์เริ่มร้อนแล้วตอนแรกเริ่มไม่ร้อนตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว
อาจารย์ยังยิ้มหวานอยู่ไม่เป็นไร
สองสามครับมองกล้องครับ
กล้องไหนอะ
กล้องไหนอะ
กล้องไหนก็ได้ค่ะหมดแหละ
โอ้โห น้ำตาจะไหลแดด
ตกลงอ้นนี่ถ่ายวิดีโอหรือ
ไลฟ์สด
ถ่ายคลิป
ไลฟ์สด
อ๋อไลฟ์สดเต็มเต็ม
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาแว่นไหมคะ
อ้าวแบตหมดไปแล้วนี่
ไอเราก็ดันตามรถคุณเล็กไป ไม่พอดีเรา
ใช้เสียงจากโทรศัพท์
เขาขอถ่ายรูปจ้ะ
เสียงสดเอาใช่ไหม
ต้องยืนฝั่งนี้ครับ มาเดี๋ยวจะถ่ายให้จ้ะถ่ายให้
ให้เขาถ่ายก่อน
ประมนออกมาประมน
ลบ
มาออกมาก่อน
ไม่จ้า
ย้อนออกไปน้องแตงโมหลบนะลูก
เอาร่มออกมันไม่เห็น
บังหน้า
หนึ่งสองสามครับ กล้องผมนะ โอเคครับ นี่นะครับ
อ่ะเร็วเร็ว
มันล่มมันเงา มันมีเงาไม่สวยหนึ่งสองสาม
พี่หมีผมด้วยนะ
ได้เข้าไปเลยเร็ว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 
ความเย็นอยู่นะเนี่ย
มุมนี้มันสวยถ่ายแล้ว
คุณมียังไม่ถ่ายกับจายเลย
ต้องให้ จริงๆแล้วว่าต้องให้อาจารย์ยืนตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็ทุกคนอ่ะมัน
แล้วอีกทีนึงอีกทีนึง
ไม่เฉย
ใช่ มันไม่กระพริบ
อ่ะใหม่เดี๋ยวรอคุณเล็กก่อน
แซมรออยู่นะ โอเค โอเค
ยิ้มยิ้มยิ้มเอานะ เอานะ
มองนะคะหนึ่งสอง
น่ารัก
อ่ะ
กล้องเปรี้ยวพอแล้ว
อ่ะไหมเข้า
ใช่กล้องเปรี้ยวน้องใหม่ด้วยเฮ้ย ลืมตาด้วยสิว่ะลืม action ไหนว่ะ
ถ่ายด้วยเปรี้ยวถ่ายด้วย
เอามาติดเหรอนึกว่าไม่มีเน็ต ตายแล้ว
เน็ต 5G
เอาไม่เป็นอ่ะ
ตายแล้วฉันก็ไม่รู้นึกว่าไอ้นี่
เดี๋ยว
ไม่นี่มันต้องเล่นมุมเผลอ
เอ้าคุณแม่
น่ารัก
ไม่มันต้อง
เฮ้ยแซมน่ารักมากเลยพี่เปรี้ยวแอบถ่ายไว้
นั่นน่ะแล้วก็กด
ไม่
นี่มัน portrait นี่มัน portrait ต้อง photo
เดี๋ยวนะ
ต้อง photo no
เออ
photo สิ photo โอเค
โอเค photo
แล้วก็ความ
ใหม่เข้าไปใหม่ลูก
ไหมเข้ามาใหม่
ไหมเข้าไปใหม่
ไหมเข้ามาใหม่
ด้วย
อย่างเงี้ยแล้วไหมจะสูง แต่ยังไงก็ไม่เท่าอาจารย์
ไหมสูงมากเท่าไหร่อาจารย์พอดี
เอาจะรวมไหมจะรวมไหมทีเดียว
รวม แดดกำลังไม่มา
นั่งมั่งก็ได้นะอาจารย์ นั่งสวยดีเนาะอาจารย์นั่งถ่าย
โอเค
นั่งหน้านั่งน้องหัวหน้าที่ไหนมา
แนวหน้า
โอเค มาฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วย
วางร่มแล้วเข้ามา
แซมมี่ต้องวางร่ม 1 2 3ครับพี่สนขยับเข้าไปนิดนึง1 2 3ครับ1 2 3ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม
นั่งต่ออาจารย์บอกถ่ายกัน
เอาต่อได้ไปยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ถ่าย
น้ำตกที่ไม่ต้องเดินไปไกลไม่ใช่น้ำตก
ลำอะไรนะลำตะคองอะไรนะ
เหวสุวัสดิ์อ่ะ
ใช่สวยมาก
เหวสุวัสดิ์มันไปไกล
ลำตะคองอะไร
เอาที่มันใกล้
โอ้ยลำตะคองไกล
เหวสุวัสดิ์ก็ไม่ไกลนี่
บริเวณนี้มีไหม
ผากล้วยไม้ใช่ไหมพี่
ป่ากล้วยไม้
ตรงไหน
ตรงแยกเมื่อกี้
เนี่ยอาจารย์แยกไปตรงนู้นอ่ะ
เหวสุวัสดิ์
แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่น่ากลัว
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไมล่ะ
ว่ามันจะเป็นลานกลางเต็นท์ไม่ใช่ลำตะคองนู่นนะ
ตายแล้วก็ส่งกันตอนนี้ทำไมเนี่ย
น่ารักมาก
คุณตุ๊กติ๊กขยับออกหน่อยค่ะคุณตุ๊กติ๊ก
พยายามอย่าไปยืนหลังอาจารย์นะฮะบางทีถ่ายรูป
เราถ่ายรูปไปแล้วอ่ะ
เป็นแล้วยังเห็นไหม
สวย
เป็นไหมอาจารย์ยิ่งสูง
จ้ะมาถ่ายได้นะมาถ่ายได้จ้ะมาเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ เปิดกล้องไหมาให้ผมหน่อย
ถ่ายได้นะครับ
ข้าวอะไรกันตรงนี้ด้วย
อากาศวันนี้มันดี
อากาศเย็น
ถ้าช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นๆจะขนาดไหนครับอาจารย์ ดูกล้องดูดิอย่างสูงดูดิ
ดีน่ารัก
เรียบร้อยครับผม ครับครับ
ไอโฟน17
ถ่ายไว้พี่มา
17จะไม่ชมอีก
พี่ถ่ายเชิญ
ว่าเจ้าหนีไม่ชมอีก17
มาเลยมา
เชิญเลยค่ะ
มาจะถ่ายให้จ้ะมาเลยจ้ะมา ไปยืนได้เลยจ้ะไปยืนได้เลย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ หมดได้เลยจ้ะ
ตามสบายเลยครับ
สามารถยืนชิดได้เลยยืนชิดจะได้สวยจ้ะ1 2 3กล้องนี้จ้ะกล้องอยู่นี่จ้ะ
ไอโฟน17
เรียบร้อยครับผม ครับ
เพิ่งรู้อ่ะคำว่าเพิ่งรู้อ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าถ่ายกันเองหน้ารายการหรือเปล่าใช่
ไปทางไหนทางนั้น
อันนี้มันน้ำธรรมชาติใช่ไหมบ่อ ไม่ได้มีใครมาขุดใช่ไหม
ไม่น่าจะมีใครมาขุดอาจารย์มันน่าจะเป็นธรรมชาติ
มันเป็นเขตอุทยานไม่มีใครขุด
มันคงไม่น่าจะขุดได้นะครับอาจารย์
แต่ว่าบางที่ก็มี
ขอนิดเดียว
เอา
มาเร็วๆ
ย้อน
ย้อนมาข้างแม่ หนึ่งสองนะคะ
เพราะว่ามันเพิ่งมีสัญญาณตรงเนี้ยโอเคจ้ะ
ขอบคุณตลอดเลยไม่เสร็จสักที มองเห็นเขาทั้งลูกเลยอาจารย์
อาจารย์ไม่ได้รีบ
ไม่รีบ
แหมวันนี้เหมือนมาช่วย
อาจารย์บอกอยู่แล้วว่าอาจารย์จะมารีแลกซ์
ตรงไหน
อาจารย์พูดแต่เมื่อวานแล้ว
โอ้โห
เรียนต้นนี้
อินทนินครับ
มาถ่ายรูปก่อนจอดรถ
อย่า ไม่ว่าอย่าเลยจียอน
แล้วเราไปดูวันนั้นอ่ะ อะไรคะต้นอะไรนะ
อินทนินครับ
อินทนิน ที่เป็นต้นใหญ่เลยต้นอินทนิน ยังไม่ได้เอาไงวันนั้นไม่ได้มาเพราะมันมี
ที่ว่ามองเห็นเขาทั้งลูก
นี่มันยังเหลือต้น
ส่วนน้ำตก
ใช่
ใหญ่
กล้องอยู่ที่พี่เมย์พี่ป่ะกล้องอยู่ที่พี่เมย์
เปียวถ่ายเยอะแล้วเดี๋ยวต้องเอากล้องลงในอัลบั้มเปียว
ศพลุงเขาเพิ่งตายอะค่ะ
อ้าวขึ้นรถ
เอาแอ้เนี่ยเอาเจ้าแอ้เจ้าคนที่เป็นเจ้าของอีกคนนึงอ่ะ
อ๋อก็มีคนเสียเหรอ เก็บขยะด้วยนะ เก็บเอาไว้ในรถก่อนนะ
ป้ายตรงนี้ที่จอด
ระวังลูกแตงโม
รถคันนี้น่ารักอยู่รถกระป๋อง
จำรถไม่ได้ อุ้ย นี่รถใครอ่ะ ฮะพี่สอน
ไอตัวสัญญาณอยู่ไหน ไฟ ธรรมชาติดีมากเลย ธรรมชาติดีมาก โอ้ยระวังเอาไม้ให้อาจารย์ด้วย
ไม่
ตัวสี่
สี่
ให้แม่จิ๋ม อากาศเย็น
ถึงจะแดดร้อนก็
ใช่แดดร้อนแต่อากาศเย็น
ร้อนไม่แรงครับร้อนบ้าง
ตรงนี้คือดีมากเลยอะ หน้าแบบนั่งสักพักหนึ่งอยู่ริมน้ำ
ถ้าเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นจะขนาดไหนอาจารย์คิดเอาสภาพ
บรรยากาศดี
ปากเกร็ดก็อยู่ 23 องศานะครับปากเกร็ด
บรรยากาศดีมากเลยอะ ดีจริงๆ แม่น้ำลำคลองมันดี
แต่พอขึ้นมาบนรถกลับกลายเป็นร้อนเลยครับอาจารย์ <laughs> ข้างล่างอากาศเย็นมากกว่าอีก
ผมเคยไปเขากระโจมตอนเดือนเมษา ภาคกลางเนี่ยโหร้อนมากครับแต่ตรงนั้นมันติดแถบชายแดนพม่าครับ กลางวันอย่างเงี้ยเย็นเย็นกว่านี้อีกครับ
ตรงนี้มันสูงพอเวลามันสูงมันดูไม่สวยเนาะมันสู้ตรงเมื่อกี้ไม่ได้
ใช่ครับ
เมื่อกี้มันอยู่ติดน้ำไง อากาศบนเขาใหญ่ดีมากเลย
ไม่แปลกทำไมเขาถึงมา คนมีเงินเขาถึงมาซื้อที่แถวแถวนี้ไทย อยู่กันนะครับอาจารย์ เป็นที่พักตากอากาศ
มันเป็นบ่อน้ำอะเนอะ มันเป็นเขื่อนกักน้ำไว้อะ
ผมว่าอันนี้เขาน่าจะสร้างถนนเพื่อกักน้ำไว้ให้สัตว์ป่าหรือเปล่าครับ
เนี่ยมันกักไว้นะ
อ่างเก็บน้ำนี่ไง
เออแสดงว่าเขาทำขึ้นมา
ใช่ครับอาจารย์
ถ้าเกิดไม่มีถนนตรงนี้น้ำมันน่าจะไหลลงออก
ทำเป็นอ่างเก็บน้ำ
นะครับแป๊บนึง คนนี้ไหมครับที่บอกว่าสวยเมื่อกี้เนี่ยใช่คนนี้ไหมครับ
วิวสวยเหรอ
เข้าไปครับ
เราออกไหม
ให้ดูวิวบ้าง
คู่ก่อนก็ได้ครับ1 2 3ครับ ออกตรงนี้ครับ
นี่
1 2 3ครับ
นี่คือเขาใหญ่ของแท้
เรียบร้อยครับผม
ขอบคุณครับ
นี่แล้วก็กลับไปหา
มันอะไร
อันนั้นน่ะโดนเหมือนเขาบุกรุกพวกนั้นน่ะเขาไปทำกลางเขา แต่เขาก็ทำได้
นั่นเป็นรีสอร์ทเหรอ
น่าจะเป็นรีสอร์ทอาจารย์
โคตรเด่นนะ
คือมันอยู่กลางเขาแล้วแบบเขาล้อมรอบหมดเลย
ไม่โดนเหรอวะ
น่าจะโดน ต้องไปตรวจสอบ
แต่ฝั่งนู้นเป็นฝั่งปากช่องนะคะอาจารย์ข้ามไปอีกนิดเดียวก็ถึง ลงปากช่องแล้วก็ไปอีกนิดนึงก็จะถึงวัดหลวงพ่อกันไทย
ไปทางไหน
ข้ามลงเขาใหญ่ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวา ยาวมาเลยตอนทางที่เราไปรีสอร์ทเราไปอาร์ตทีใช่ใช่ใช่ ตกไม่ไกลค่ะไปเนี่ย
ย้อนกลับไป
ระวังรถนะ
เนี่ยตีนเป็ด
ใช่อาจารย์ว่ามันตีนเป็ด
ใช่ แม่เนี่ยสวย
เครื่องหันพี่ชัดเนี่ย
ฮะ
เครื่องนี้นะ
ค่ะ
มีจะตัด
แก้วอยู่ไหน
ระวังรถ
อันนี้แพงกว่า
ระวังรถกันนะจ๊ะระวังรถ
จ้า
อันนี้สูงมากเลย เดี๋ยวได้กินดอกเลย
อาจารย์ชอบ
โอ้โหไม่เอาเลยครับเลยครับ กินเชิญเลยครับ
ไก่กองเลย
รถเราจอดตรงนี้ครับ
เฮ้ยเรียนโม
ต้องโมต้องโมเลย
จะไปไหนล่ะ
เอาโกโก้ เฮ้ยโกโก้ไม่นม เนี่ย ลองเล่น
ทุกคนเวลาเดินทางมันจะไม่มีสัญญาณนะ บางทีอาจจะต้องหยุดไลฟ์สด เนี่ยสัญญาณไม่มี เพราะว่าทำไมคนตก ทุกคนเวลาเดินทางมันอาจจะแบบสัญญาณไม่ค่อยดีอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนิดนึง สัญญาณเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ไม่มีมันอยู่บนเขา
มันมีเฉพาะตามจุดที่มีนักท่องเที่ยวครับอาจารย์
ใช่ เนี่ยอย่างบางทีตรงนี้ก็ไม่เนี่ยสัญญาณไม่มีเนี่ยณจุดนี้ก็ไม่มีสัญญาณ
ใช่ปะ เขาจะมีเสา
ตรงนู้นดีครับแต่พอเดินมาฝั่งเนี้ยขาด
ฝั่งนี้ไม่มีสัญญาณ
ดีนะเป็นมาเชสตี้ หายห่วงไปประมาณ100% แต่คิดสภาพถ้าเป็นรถ422ผมเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ได้ลุ้นนะครับ โอ้แต่กล้อง i17 นี่สวยจริงๆครับถ่ายรูป
โอ้ iPhone 17น้องหมี
ละเอียดยิบเลยครับ
มืดแค่ไหนก็สว่าง สว่างสว่าง สว่าง สว่าง